อ่ะถอดรองเท้าอ่ะป้าบัวใส่รองเท้าอ่ะร่มเดินค่ะเชิญค่ะระวังนะคะระวังนะคะระวังนะคะระวังหัวค่ะระวังหัวค่ะ
คิดตังเลยค่ะ
เฮ้ยแม่บ้านไปไหนหมดวะมานี่ประชุมแม่บ้านหน่อยเฮ้ย พี่ไหมอยู่ไหนขาดไปหนึ่งคนอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะไปต่างประเทศทุกคนต้องดูแลเปิ้มให้ดีนี่คือคำสั่งยุงไม่ให้ไต่ไลไม่ให้ตอมทำยังไงก็ได้ให้เขาสบายที่สุดเท่าที่พวกคุณจะทำได้ถ้าใครดูแลไม่ดีผมจะหักเงินเดือน พี่ไปก่อนนะที่รัก
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนคะปื้มอยากไปเซเว่นค่ะ
ได้ค่ะ คุณปื้มคะไม่ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่ง เชิญค่ะ
ค่ะ
ระวังนะคะระวังนะคะระวังนะคะเดินดีๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
หยุด
อ่ะถอดรองเท้าอ่ะป้าบัวใส่รองเท้าอ่ะร่มเดินค่ะเชิญค่ะระวังนะคะระวังนะคะระวังนะคะระวังหัวค่ะ
แล้วทำไมดูแลดีขนาดนี้คะ ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ แปลกนะคะพี่เนี่ย
คุณปื้มคะเปิดซันรูฟแล้วมันร้อนเดี๋ยวเหน่งกลางร่มให้
เราปิดซันรูฟไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
มันไม่ได้บรรยากาศ
ว้าย อันนี้ค่ะ อันนี้ด้วย แล้วก็ขนมค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวค่ะ ข้างหลังค่ะ เอาตรงนู้นด้วยค่ะ คิดตังเลยค่ะ ไม่อุ่นค่ะ ขอบคุณนะคะ